แต่ถ้าหากว่าลูกทั้งหลาย วางจิตของตนให้เบาสบาย ผ่อนคลายจากการยึดติดในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ทำจิตของตนให้ตื่นรู้อยู่เสมอ แล้วดำเนินชีวิตไปตามการตื่นรู้ ตื่นรู้ในเรื่องของโลกในเรื่องของธรรม ในเรื่องของสภาวธรรมแห่งจิตทั้งหลาย ในสิ่งต่างๆทั้งหลายที่หมุนรอบเข้ามา ลูกจงใช้ปัญญารู้ตื่น ในการขับเคลื่อนดำเนินไป ลูกจะได้ทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง และขับเคลื่อนทุกอย่างไปได้ อย่างถูกต้อง สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ลูก ควรที่จะทำต่อไปลูก เพราะจะมีเรื่องราวมากมาย มีสิ่งต่างๆมากมายหมุนรอบเข้ามา ให้ได้เรียนรู้ศึกษาได้ทำให้มันเจริญเติบโตต่อไป ทางเรื่องของการเผยแผ่ธรรม เรื่องของการจุดช่วยดวงจิตทั้งหลาย เรื่องราวมากมายแห่งจิตมากมายที่จะหลั่งไหล กันเข้ามา สภาวธรรมความละเอียดอ่อนมากมายลูก ฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้จิตที่รู้ตื่น ในการขับเคลื่อนทุกอย่างแล้วล่ะ จะได้ไม่ผิดไม่พลาดลูก ฉะนั้นถ้าหากถามว่าต่อจากนี้ไป จะให้ลูกทั้งหลายทำอะไรก็คือการทำจิต ให้รู้ตื่นและจงขับเคลื่อนทุกอย่าง ไปตามการรู้ตื่นอย่างละเอียดเถิดลูก ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกจงพิจารณา ให้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า แต่ละคนก็มีหน้าที่ของตนเอง จงพิจารณาให้เห็นหน้าที่ของตนอย่างตื่นรู้ และจงทำหน้าที่ของตน อย่างผู้รู้ตื่น จงขับเคลื่อน ตามหน้าที่ในแต่ละแผนกให้ดี เช่นใครอยู่ในแผนกใด แผนกแห่งการน้อมทำสื่อธรรม ถอดรหัสธรรม ทำในสิ่งที่ เป็นไปตามรหัสงานแห่งเราตถาคตก็ทำไป น้อมทำสื่อธรรมไป ทำหน้าที่ของตนให้ดี ใครอยู่ในแผนก ของการรองรับธรรมและจัดสรร การดำเนินไปของธรรมกึ่งพุทธกาลด้วยการเผยแผ่ออกไป ใครเป็นคนวางแบบวางแผน ในเรื่องของ ที่อยู่ที่อาศัยจัดสรร ในส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งการก่อสร้าง การเผยแผ่ประกาศธรรม จัดสรรดูแลในสิ่งใด ก็ดูให้ดีดูให้ ทุกอย่างหมุนรอบลงตัวให้ได้ ทำหน้าที่ในภาคส่วนของตน ให้ดี ใครที่ทำหน้าที่ ในภาคส่วนของการ ทำสื่อออนไลน์ต่างๆหรือว่า ช่วยกันเผยแผ่พระธรรม ในรูปแบบต่างๆที่จะเผยแผ่ออกไป ก็จงทำหน้าที่ของตนให้ดี เรียนรู้ให้เป็น บุคคลผู้เป็นมืออาชีพ ในสิ่งที่ต้องทำในกิจการงานทั้งหลายเหล่านั้น ทำให้คล่องแคล่ว ทำให้ดีในแผนกต่างๆในหน้าที่ของตน ใครที่มีหน้าที่ บำเพ็ญปฏิบัติเพื่อที่จะเข้าถึงความพ้นทุกข์ ก็สั่งสมไปบำเพ็ญไปปฏิบัติไป ตามหน้าที่ของตน ลูกทั้งหลายเอ๋ย บางทีลูกอาจจะรู้สึกว่าลูกนั้นเก่งแล้วแกร่งแล้ว แต่ถ้าเทียบกับโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว ลูกทั้งหลายยังอ่อนอยู่มาก ยังต้องใช้ความแข็งแกร่งอีกมาก ถึงจะ